วันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่บ้านจีน หมู่บ้านรักไทยนะครับ ก็เป็น น่าจะเป็นดินแดนที่ไกลที่สุดแล้ว ก็เดินทางมาจากกรุงเทพ ใช้ ระยะทางเป็นพันๆกิโลเลย ก็เป็นหมู่บ้านจีนยูนนานนะครับที่นี่ บรรยากาศดีมากๆ เมื่อสักครู่ผมก็นั่งดื่มชาอะไรอยู่ ในร้าน ชาริมน้ำนี่แหละครับ ก็บรรยากาศดีมากๆใน ที่ที่เหมือนอ่างเก็บน้ำตรงนี้ครับ แล้วก็จะ ขี่มอเตอร์ไซค์ดูรอบๆหมู่บ้านให้นะครับว่า มันจะมีเส้นทางหรือวิวอะไรยังไงบ้าง ช่วงนี้ที่มาก็คนไม่เยอะเลยนะครับ ก็ตอนนี้ เป็นวัน อาทิตย์นะครับ ใช่นะ วันเสาร์อาทิตย์ประมาณนี้แหละ ตรงนี้ถ้าไม่จอดรถเราก็มานั่งริมน้ำอะไรนะครับ ก็มีที่พอนั่งอยู่ แล้วก็หมู่บ้านนี้ก็สามารถตกปลาได้ด้วยครับ ในรอบๆอ่างเก็บน้ำรอบหมู่บ้านก็มีรีสอร์ทอะไรมากมายนะครับ นี่ข้างซ้ายข้างขวาผมก็มี บ้านพักมีรีสอร์ทตลอดทาง ก็เดี๋ยวก็เลี้ยวขวาลงตรงนี้เพื่อวนรอบหมู่บ้านนะครับ ทางซ้ายนี่ก็มีทางเดินไปน่าจะเป็นทางเดินธรรมชาติที่ ไปทางชายแดนประเทศเมียนมาได้นะครับ ทางขวาเมื่อกี้ก็มีเป็นลานกลางเต็นท์จุดกลางเต็นท์ก็ สำหรับ เสียค่ากางเต็นท์นะ ไม่แน่ใจว่ามีไฟฟ้าอะไรหรือเปล่านะครับ ก็รอบๆหมู่บ้านก็มีคนแต่งตัวเป็นชุดจีนอะไรบ้างก็เพื่อเป็นแบบ คอสตูมที่ดูให้เข้ากับบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมก็ ออกจากหมู่บ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวจะกลับไปที่ ปางอุ๋งเหมือนเดิม เลี้ยวเนี่ยแหละ โอเคครับ ก็กำลังจะออกจากหมู่บ้านรักไทยกลับไปปางอุ๋งนะครับ ก็ตอนนี้ 5:30 แล้วครับ
ตอนที่เรามากันก็จะเป็น บ้านรักไทย ขับรถมา หมอก จะ6 โมงแล้วก่อน ไปตรงลานบุกปี
อากาศเย็นๆสบายครับ ก็ไม่ร้อน แล้วก็ไม่หนาวมาก สำหรับในช่วงเวลานี้ก็ แม่ฮ่องสอนก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ก็ผู้คนไม่พลุกพล่านครับ แล้วก็ไม่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิดด้วย